สวัสดีครับพบกันกับ วัยรุ่นพันธุ์แท้ช่างแร่สั่งลุยนะครับ วันนี้ครับมีภารกิจครับกู้ DC 68 ครับ วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มาเสียงอาจจะไม่ดังนะ DC 68 ติดลมครับ พระเอกกำลังมาครับคันนู้นครับ เจ็ดสิบ กำลังมาครับมาดึงคันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูก่อนจมยังไง นี่เป็นนาขุดขึ้นมาถมนะครับ โชเฟอร์อาจจะยังไม่ชำนาญนะฮะ จมข้างขวา ดิ้นไม่ขึ้นนะครับ นี่จมเดี๋ยวดูข้างซ้ายดิจมไหม ซ้ายก็ลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอ ลากสลิงมา ทีมงานลากสลิงนะครับ ลงแล้วครับเจ็ดศูนย์คันนู้นลงจากเทรลเลอร์แล้ว เดี๋ยวเดินเข้ามาดึงครับ ไม่ได้ถือไม้กันสั่นมาอาจจะไม่นิ่งนะครับ ทีมงานคุณภาพครับ สลิงสลิงพ่ออยู่บ่ลุงต่อย สลิงพ่ออยู่บ่
โอ้ย
ตัวนั้นทุบของตัวนี้
มื่นแม่ไปเบิดเนาะอันนี้ก็ได้ เอาเฮ้ยเอาตัวนี้ซบนี่ ตัวนี้ซบ อู้
ก็แข็งนะเนาะ ยิงแล้วครับ เดี๋ยวเราเกี่ยวสลิงอยู่นะครับต่อสลิงอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวดูมันจะขึ้นหรือเปล่า สลิงก็ยาวอยู่ครับประมาณสักยี่สิบเกือบสามสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังต่อสลิงอยู่ครับ อ๋อ เอาครับพร้อมครับต่อสลิงกันเรียบร้อยครับ ดูครับจะขึ้นหรือเปล่าครับ สตาร์ทเครื่องแล้ว ไปครับตึงนะครับสลิงตึงแล้วครับ โอ้ โอ้โหฉลุยครับงานนี้ครับ จมไม่ลึกครับฉลุยครับ นี่ ทีมงานคุณภาพจริงๆครับ ขึ้นแล้วครับ แป๊บเดียวครับ โอเค มาแล้วครับ มาสีเยียบสลิงเลย โอเค จบเกมครับงานนี้ครับ ถือว่าช่วยเหลือเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ เดี๋ยวจากนี้ก็จะพักกินข้าวนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ